ธุรกิจของสสบางคนทำธุรกิจ call center สแกมเมอร์และเว็บพนัน 15,000 ล้าน คือวันนี้ฮุนเซนนะมันรู้ว่านักการเมืองบ้านเราพวกข้าราชการบ้านเราเนี่ยเอาตังค์มันก็เลยเอาเงินตรงเนี้ยมาจ้างพวกเนี้ยมาเป็นรัฐบาลมาซื้อเสียง และพอเวลามันยึดแผ่นดินเราได้ก็ทำเป็นเงียบๆแม่ทัพกุ้งนั่งอยู่ในตำแหน่งแม่ทัพจะไม่รู้เลยเหรอว่าตรงไหนมันเป็นยังไงแกยังพูดเลยสมัยก่อน แกบอกไงรู้อ่ะแกบอกแต่ก่อนผมไม่รู้นะว่าใครทำอะไรไว้แต่ตอนนี้ผมอยู่ผมไม่ทำเอาก็แสดงว่าแกรู้หมดไง ก็เหมือนกับที่แกพูดอะบอกมีคนสั่งหยุดยิงอะแล้วแกพูดไม่ได้อะนะถ้าพูดไปแล้วต้องมีคนโดนประหารชีวิตพอถึงวันหนึ่งแกบอกว่าไม่มีใครพูดคุณจะให้ประชาชนไปเชื่อใครได้ ยิ่งนักการเมืองไม่ต้องคุยถึงไม่มีใครเขาเชื่อหรอกพูดมากับบ้าน้ำลายพ่นแม่งไปเรื่อยตอแหลไปวันๆในพวกนักการเมืองเนี่ยผมมองเหมือนหมาเลยนะไม่มีสำหรับนักการเมืองถ้าตราบใดบ้านเรายังเปิดบ่อนคาสิโนไว้ฟอกเงินไม่ได้ไม่มีทางที่จะเขาจะยิงที่ปอยเปต คือโอกาสที่จะไปทำถนนเชื่อมต่อจากเกาะ กูดถึงเกาะฟูกัวเนี่ยเป็นเรื่องยากตัดความสัมพันธ์กับเขมรเป็นเรื่องง่ายรัฐบาลยังไม่ทำเลยไม่มีนักการเมืองคนไหนตั้งแต่อดีตจนถึงอนาคตกูไม่เอาปัจจุบันนะกูจะบอกว่าไม่มีนักการเมืองคนไหนจากอดีตถึงอนาคตที่กล้าที่จะไปตัดความสัมพันธ์กับเขมรนั่นแม่งคือกระเป๋าตังค์ใครจะไปกล้าล่ะเขมรเป็นกระเป๋าตังค์มันรู้จุดอ่อนนักการเมืองบ้านเรามันรู้ว่านักการเมืองบ้านเรามันชี้หน้าด่าพ่อด่าแม่ได้เลยบอกไอ้ตัวนี้มาฟอกเงินกับกู วันนี้กองทัพมันอ่อนแอเพราะการเมืองเข้าไปแทรกแซงจะเอาพลเอกว่าเอาต้องทำตามผมนะ จะเป็นปลัดกระทรวงกลาโหมไหมได้ยศพลเอกนะจะเอาไหมอยากจะเอาพลโทพลเอกไหมเดี๋ยวพาไปนั่งบก.กองทัพไทยมีอัตราว่างอยู่อยากจะเยยศอะไรฝากลูกเหรอเอาเด้แต่คุณต้องทำตามนี้นะทุกอย่างทำตามหมดครับ
เขมรลุกฮือคนตกงานเพิ่มและไอ้พวกที่ตกงานไปเมื่อประมาณปีที่แล้วต้นปีที่แล้วเนี่ยนะฮะอีกจำนวนหลายพันคนเลยนะครับวันนี้ก็ออกมารวมตัวกันตะโกนอยู่หน้าโรงงานเรียกร้องสิทธิ์ และไอ้พวกที่หลังจากนะครับไอ้ฮุนเซนบอกให้กลับมาบ้านแล้วมาหางานทำแล้วมาตกงานอยู่ในเขมรอีกเป็นแสนคนเลยวันนี้ก็รวมตัวกันได้ประมาณ 6-7 พันคนก็มายืนหน้าโรงงานแล้วมาด่าทอเจ้าของโรงงานนะครับไม่ได้ด่าผู้นำตัวเองนะแต่มาด่าทอเจ้าของโรงงานซ้ำร้ายด่าประเทศไทยด้วยเขาบอกว่าประเทศไทยคือต้นเหตุของการที่ทำให้คนเขมรตกงานมันไม่โทษผู้นำมันเลยผมไม่แปลกใจแล้วครับมันโทษผู้นำมันไม่ได้ถ้ามันโทษผู้นำมันปุ๊บติดคุกปั๊บเลยโทษผู้นำมันปุ๊บติดคุกปั๊บแล้วถ้าคิดอย่าคิดนะครับว่าคุกจะไม่พอขังคุกเขมรเพียบแล้วถ้าไม่พอจริงๆนะครับคุกสลนเตรงอะไรนั่นนะของมันนะไอ้ที่เพิ่งขึ้นมรดกโลกนั่นนะบอกอ๋อทางนั้นยังว่างอยู่พ่อเอาไปฝากขังไว้ได้ ยังไม่แปลกใจแล้วครับนะฮะเรื่องของสวัสดิการคนงานที่อยู่ในปัจจุบันนี้ ก็ลดลงรัฐบาลก็ทอดทิ้งนะครับหลายคนบอกยังไงรู้ไหมครับไอ้คนที่ไปชุมนุมแม่งบอกไงรู้ไหมเนี่ยถ้าเราตกงานอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเราก็ถูกแล้วถูกบังคับให้ไปทำงานที่ไทยโอ้ยพวกมึงถามกูแล้วหรือยังมีหน้ามากลัวว่าจะถูกบังคับมาทำงานที่ไทยวันนี้มาเลเซียเขาไม่เอามึงแล้ว ชัดเจนอันวาอิบราฮิมบอกไม่ได้ผมไม่ได้พูดเลยว่าผมจะเอาไอ้คนงานแรงงานเขมรเข้ามาชดเชยที่ตกงานอยู่ในไทยไอ้ที่ว่าตกงานกลับจากไทยมา 900,000 คนผมรับไม่ไหวหรอกโอ้โหมาเยอะขนาดนั้นเนี่ยคนบ้านกูตกงานหมดเลยเพราะเศรษฐกิจมาลงมาเลมันก็ใช่ว่าจะดีกว่าไทยไปเท่าไหร่จริงไหมฮะฉะนั้นวันนี้อันวาอิบราฮิมเขาก็บอกเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นเขาหมายความว่าจะมีการเปิดกว้างรับแรงงานเขมรเข้ามาทำงานแต่ไม่ได้บอกไม่ให้มึงมาทั้งหมด <laughs> โอ้โหอันวาบอก นะไอ้ฮุนเซนอะไรครับไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตฆาตกรมือเปื้อนเลือดพอพูดไปเท่านั้นเองนะไอ้ฮุนเซนบอกมึงอะฆาตกรมือเปื้อนขี้ <laughs> เขมรเขากังวลนะครับเขาจะถูกบังคับมาทำงานที่ไทยเขาไม่อยากทำงานที่ไทยมึงถามพวกกูแล้วหรือยังว่าพวกกูพร้อมที่จะรับพวกมึงเข้ามาไหมอย่าว่าแต่รับเลยมึงถามพวกกูหรือเปล่าว่ากูเนี่ยอยากจะคบเขมรไหมคนไทยไม่มีคบเขมรไม่มีใครอยากคบเขมรยกเว้นนักการเมืองบ้านกูนักการเมืองบ้านกูเขาให้อภัยคนเขมรเสมอไม่ว่านะนักการเมืองบ้านกูไม่ต้องคิดมากทหารจะโดนยิงตายประชาชนจะถูกฆ่าตายนักการเมืองบ้านกูนี่เป็นไงให้อภัยได้เสมอกูก็ไม่รู้ว่าแม่งพวกนายกไอ้พวกรัฐมนตรีพวกนี้แม่งเป็นพระชั้นสมเด็จกันมาหรือเปล่าพูดมาได้ว่าแหมกลัวมาทำงานที่ไทย แม้กระทั่งอันวาอิบราฮิมประธานอาเซียนยังบอกเลยบอกโอ้ยกูไม่ได้หมายถึงอย่างนั้น อันวาตกใจขนาดใหญ่เลยอะกลัวเลยบอกกูไม่ได้พูดกูบอกแค่ว่ากูพร้อมเปิดรับแรงงานเปิดกว้างแต่การเข้ามาก็ต้องเข้ามาเหมือนเดิมก็ต้องมีการรีเช็คมีการอะไรคือก็เข้ามาแบบปกติไม่ใช่พวกมึงเทกันเข้ามาขนาดนั้นถึงบอกคนเขมรไม่ได้แปลกหรอกกับการเรื่องอย่างนี้นะไปบอกไอ้อันวาด้วยนะพยายามแดกยาแก้ปวดหัวหน่อยถ้ามึงคบเขมรเป็นเพื่อนนะ ผู้นำเขมรเอ่ยคนเขมรมันก็พอๆกันนะประชาชนแม่งทั้งเหี้ยทั้งโง่หัดแดกยงแดกยาบ้างจะได้ฉลาดขึ้นอย่าไปแดกหมาอย่างเดียวทุกวันนี้แม่งหมาก็ไม่มีให้แดกงูเหลือมยังไม่มีให้แดกเลยทุกวันนี้ตื่นเช้ามาทีไรก็ท่านฮุนเซนจงเจริญท่านฮุนเซนจงเจริญได้มาเลเซียแม่งก็ตกใจไอ้อันวาถูกแปลความหมายไปเพิ่งรู้ตัวก็แดกยาแก้ปวดหัวไปกันแล้วกันที่สำคัญเนี่ยนะฮะไอ้อันวาอิบราฮิมก็บอกว่าคนไทยแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ด่าเรานะด่าเราไม่ว่านะเสือกมาแฉกูอีกนะเป็นฆาตกรมือเปื้อนขี้อย่างเงี้ยมือทุจริตเข้าข้างกันไปเรื่อยๆคนไทยเข้าข้างกันไปเรื่อยๆสุดท้ายเด็กไม่กี่เดือนมึงก็ไม่ได้ด่ากูแล้วเพราะกูจะพ้นตำแหน่งแล้วสบายใจได้ ฉะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้รัฐบาลเนี่ยเอาพูดตรงๆนะรัฐบาลเนี่ยมีราคาขึ้นมาเพราะคุณสจีนะถ้าไม่ได้คุณสจีนะรัฐบาลนี้ไม่ต่างอะไรกับรัฐบาลที่แล้วเลยไม่ต่างอะไรกันเลย ดีตรงที่ว่ายังไม่ไปเซ็นอะไรให้กับเขมรยังไม่ได้มอบเงินมอบทองให้กับเขมรถ้าเกิดรัฐบาลนี้แม่งมอบเงินมอบทองให้กับเขมรไปสร้างรั้วสร้างไปสร้างสะพานนะก็ไม่ต่างอะไรกับรัฐบาลที่แล้วเหมือนกันเพราะกูดูหน้าผู้นำเหล่าทัพแล้วก็เป็นไงก็หน้าเดิมๆคนเดิมๆ action อย่างเดียวเราพร้อมแล้วท่านคะตกลงทางเขมรก็ว่าอย่างไงครับท่านวันนี้ได้ข่าวว่ามีการเติมกำลังอ๋อผมไม่สนใจแล้วครับถึงเวลาก็ถ้าลุกล้ำอธิปไตยเข้ามาผมก็สั่งยิงแล้วท่านจะสั่งเมื่อไหร่คะอีก3 ปีข้างหน้า <laughs> อีก3 ปีข้างหน้ารอผมเกษียณก่อน <laughs> แม่งพร้อมอย่างเดียวเลยอะพร้อมทุกวันไม่รู้จะไปพร้อมถึงไหนก็ถามพร้อมเมื่อไหร่คะท่านคะอีก3 ปีจะหนูทำไมนานจังคะรอพี่เกษียณก่อนน้องในขณะเดียวกันที่พี่ยังดำรงตำแหน่งอยู่น้องอย่าเพิ่งยุให้พี่ยิงเพราะประเดี๋ยวสั่งการไปยังไงเดี๋ยวผลแม่งตามมาเดี๋ยวพี่เกษียณไปมันจะมีของตามหลังงั้นพี่ไม่สบายใจฉะนั้นรอพี่แป๊บหนึ่งนะครับพร้อมทุกวันเลยกูดูข่าวแต่ละช่องแต่ละช่องนะบุกแล้วยิงสนั่นทุ่งยึดปราสาทตาควายสุดท้ายเขาไปดูบอกเหลืออยู่20 เมตร <laughs> ไม่มีเสียงปืนสักนัด จีนเนี่ยก็ได้เคยพูดกับทางการรัฐบาลไทยไว้แล้วเคยคุยกับคุณอนุทินไปแล้วซะด้วยซ้ำไปว่าวันนี้จีนเนี่ยอยากจะส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยได้กลายเป็นผู้นำอาเซียนในเบอร์ต้นๆพูดง่ายๆว่าวันนี้เนี่ยเราต้องยอมรับว่าสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นเบอร์หนึ่งในอาเซียนเบอร์2เบอร์3ก็จะเป็นอะไรครับเบอร์2ก็จะเป็นอินโดนีเซียเบอร์3ก็จะเป็นเวียดนามเบอร์4ก็เป็นฟิลิปปินส์เบอร์5เนี่ยเป็นมาเลเซียแล้วเบอร์6ถึงเป็นของเราทีนี้ถามว่าเราไปวัดกันตรงไหนอันนี้ผมคิดของผมเองนะครับว่าการกำหนดมาตรฐานตำแหน่งอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่เขาดู1จาก1เลยนะเสถียรภาพทางการเมืองอันดับแรกเลยเขาดูเสถียรภาพทางการเมืองก่อนเลย2พอการเมืองนิ่งก็มาดูเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ3ก็มาดูเสถียรภาพทางกองทัพนะครับ4มาดูเสถียรภาพของประชาชนว่ากินดีอยู่ดีมีสุขไหมวันนี้กองทัพอากาศก็พร้อมแล้วโดยเฉพาะโดรนรุ่น KB5E นี่นะครับที่มีพิสัยบินไกลถึง150กูว่า150ก็เหลือเฟือแล้วเพราะว่าระเบิดเป็นโดรนพีชีพแล้วระเบิดที่ผูกใต้ท้อง KB5E เนี่ยนะครับมีรัศมีในการทำลาย30 เมตรต่อ1ลูกไอ้30 เมตรต่อ1ลูกหมายถึงว่าใครไปอยู่ก็ตายห่าหมดในรอบ30 เมตรเนี่ยคุณคิดว่าแม่งกว้างว่ะ30 เมตรกูว่าแม่งก็เกือบครึ่งสนามบอลแล้วถ้าโดนไปสัก2ลูกเนี่ยเป็นไงสนามบอลหนึ่งพอดีก็ประมาณตกแล้ว500 ปอนด์ลูกละประมาณ250 ปอนด์โดยสังเขป และเรานี่พร้อมจะบินแล้วนะครับและเรายังมีตัวระบินระยะใกล้อีกนะเรามีตัวบินระยะใกล้ที่สามารถจะบรรทุกระเบิด250 ปอนด์เนี่ยบินไปถล่มตามหน้าแนวสบายๆได้อีกหลายลำเลยแล้วทีนี้ระยะการบินนะครับระยะความเร็วนะครับถ้าตัวแรกเลยตัวรุ่นไม่ใช่ตัวท็อปนะไอตัวที่บินได้ประมาณ120 กิโลเมตรความระยะทางเนี่ยนะครับความสูงมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 ฟุตแล้วปล่อยลงมาปืนยังไงก็ยิงลำบากกูบอกให้เลยยิงลำบากนะ250 ปอนด์บินในระยะทางไปเนี่ยนะครับได้ถึงประมาณ120 กิโลแต่ถ้าเป็นตัวกลางๆอย่าง KB นี่บรรทุกนะครับได้เหมือนกันแล้วไปไกลเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ150 กิโลแล้วยังมีตัวท็อปไอ้ประเภทบินไปแล้วไม่ต้องกลับมาให้เห็นหน้าเลยนะครับไอ้นั่นบินพอๆกับจรวดของเรา DT1 เลยนะไอ้รุ่นนั้นไปถึง300 กิโลเลยระยะทำการเพดานการบินเนี่ยไปถึงเกือบหมื่นฟุต อันนี้คือสิ่งที่โรงเรียนนายเรืออากาศนะครับกษัตริย์ราชติยาอะไรเนี่ยนะฮะเป็นผู้ผลิตคนไทยผลิตเองครับ120 150แล้ว300ความสูงไอตัว300เนี่ยสามารถบรรทุกระเบิดได้ลูกละ500ปอนด์500ปอนด์ก็ระยะหวังระยะในการทำลายก็1สนามบอล <laughs> สบายใจได้เลยเนี่ยและที่สำคัญเรามีโดรนจากนอกมาอีกมาผสมกันอีกนะครับอีกจำนวนหนึ่งซึ่งโดรนที่มาจากเมืองนอกอีกจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับผมยืนยันว่าเราสามารถที่จะบินสูงได้นะครับโอกาสที่จะโดนยิงร่วงก็น้อยนะครับซึ่งมีอยู่จำนวนหนึ่งนั้นสามารถที่จะทำให้เขมรเนี่ยตายได้จำนวนมากไม่ใช่เผื่อหนีนะไปตายและที่สำคัญโดรนเนี่ยเวลามันบินขึ้นไปข้างบนเสียงแม่งข้างล่างไม่ได้ยินนะข้างล่างไม่ได้ยินเสียงเลยต้องคอยมีชุดเฉพาะกิจเนี่ยนะครับหรือเรียกว่าชุดเฉพาะเก็บคอยตั้งปากกระบอกปืนคอยยิงอยู่ฉะนั้นไอ้ปืนที่จะยิงได้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปืนปรยปืนปรยเนี่ยมีหน้าที่สำคัญในการยิงสกัดโดรนและเครื่องแจมสัญญาณโดรนของจีนที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับมันก็คงไม่เพียงพอต่อการใช้ฉะนั้นถ้าเกิดว่าอะไรที่เป็นโดรนจีนบินเข้ามาไอ้เครื่องแจมสัญญาณตัวนี้แม่งล็อกได้หมดบินบินอยู่ร่วงเขมรงงบอกเราลืมชาร์จแบตแหงเลยอ่ะ <laughs> ผมถึงย้ำไงครับว่าเขมรไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับโดรนเพราะเขามีโดรนอยู่จำนวนมากไม่ต่ำกว่า 4-5 พันเครื่องนะครับในการที่เขาจะมาก่อเหตุครั้งนี้และที่สำคัญผมทราบมาแล้วเมื่อวันของวันก่อนผมก็พูดว่าการบินโดรนของทหารเขมรนั้นก็จะเป็นส่วนใหญ่และอีกส่วนหนึ่งจะเป็นนักบินโดรนที่เขมรจ้างมาบินโดรนเพื่อมาทิ้งระเบิดใส่บ้านเราอันนี้เป็นข่าวที่เขายืนยันมาว่ามีนักบินโดรนจากต่างประเทศมารับจ้างบินอันนี้เรื่องจริง เศรษฐกิจภายในของเขมรวันนี้ก็เจ๊งชิบหายกันไปเรียบร้อยนะครับทุกคนสบายใจได้นะเขมรวันนี้ธนาคารปิดตัวลงไปอีก5ที่นะครับแล้วจอจะปิดอีกหลายที่คือพูดง่ายๆว่าทยอยกันปิดเพื่อไม่ให้ชาวเขมรตกใจแต่ปิดขนาดเนี่ยรวมๆกัน7ธนาคาร7แห่งเจ๊งลงไปเนี่ยผมบอกเลยเขมรที่มึงยังไม่ตกใจกันอีกเหรอทำไมมันตกใจช้าจังเลยอะ แต่ล่าสุดในประเทศเขมรวันนี้เองมีการก่อบอร์ดประท้วงบริษัทใหญ่ยักษ์ใหญ่ของจีนที่ไม่ได้ให้เงินค่าแรงมาเป็นระยะเวลาหลายวันแล้วนะครับเพราะพวกนี้มันทำงานเป็นวิกๆนะครับ7 วันจ่ายที10 วันจ่ายที15 วันจ่ายทีพวกนี้ก็โดนตัดค่าแรงโดนตัด OT ไม่มีแต่ต้องอยู่ทำงานเกินเวลาถ้าไม่ทำงานเกินเวลาก็เป็นไงครับจีนก็ไล่ออกนะครับสวัสดิการต่างๆที่โรงงานเคยจ่ายให้ตอนหลังก็บอกออกไปก่อนแล้วค่อยมาเบิกที่หลังคุ้นไหมคำนี้สมัยก่อนพวกราชการก็ออกไปก่อนแล้วมาเบิกที่หลังแต่ตอนนี้ก็คือบัตรประชาชนใบเดียวนะครับสำหรับกรมบัญชีกลาง